อ่าวันนี้สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ไหนนะน้องกัปตัน
ได้ทองดี
อ่าไร่ทองดีวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะ การ
ตกปลา
ตกปลาใช่ไหมถ้าเราตกปลานะเราก็ต้องมีอุปกรณ์ใช่ไหม น้องกัปตันเป็นเบ็ดอะไรของหนูลูก
เบรก
เอามาดูดิโอ้โหโคตรเจ๋งเลย โอ้เป็นอะไรนะ เป็นรุ่นไหน Base Cutting เหรอ
เบรกใช่จริงใช่
โอ้สีน้ำเงินใช่ไหม หนูชอบใช่ไหมตัวเนี้ย
ใช่
ส่วนของพ่อก็จะเป็น Base Casting เหมือนกันนะเนี่ยตัวนี้
Wow.
เนี่ยเป็น Cuba เอ็ม เอ็กซ์ นะของพ่อนะครับ ก็ถือว่า เวทนะครับสิบ สิบ ยี่สิบ ของพ่อจะแข็งกว่านะครับแล้วก็ เรามีตัวนี้ตัวใหม่นะ นี่
ยากกว่าเดิม
อันนี้ยาวอันนี้ เดี๋ยววันนี้พ่อจะใช้ตัวนี้นะ ตกแข่งกับน้องกัปตัน ใช่ไหมว่าใครจะได้เยอะที่สุดนะเดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี สอง เดี๋ยว เดี๋ยวพ่อจะแนะนำชุดเบ็ดของพ่อก่อนนะของพ่อเป็นอ่าอันนี้เป็นชิงหลิวนะ ไม่ใช่ชิงหมาเกิดนะ <laughs> อันนี้เป็นคันชิงหลิวนะครับขนาด สามเมตรนะครับนี่ขนาดนี้สามเมตรเลยนะครับนี่ อันนี้ประกอบกับทุ่นนะแล้วก็เบ็ดเบอร์ห้านะครับสำหรับตกปลานิลนะครับ แล้วก็ประกบด้วยทุ่นตะกั่วนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะประชันกันใช่ไหมลูก ระหว่างของกัปตัน เหยื่อ เราใช้เหยื่อเหมือนกันไหม
อยาก
ข้าวเหนียวเหมือนกันใช่ไหม
อยาก
เอ่อข้าวเหนียวนะครับปลานิลอีสานกินข้าวเหนียวนะ <laughs> อันนั้นก็โอเคเดี๋ยวเราเจอกันนะครับ ส่วน ที่อยู่บนหน้าเนี่ยเราก็จะมีอุปกรณ์พวกนี้นะครับที่ใช้ประกอบกับ ตีปลาช่อน อันนี้หลอกล่อปลาช่อนนี่
แต่เนี่ยหนูไม่ใช้
อันนี้กบกระโดดใช่ไหมอันนี้กบยางนะครับแล้วก็นี่ก็เป็น ตัวนี้เป็นเตะนะฮะเตะคันเบ็ดเดียวนะครับเตะแค่คันเบ็ดเดียว อันนี้ก็คือเป็นชุดอุปกรณ์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาเจอกัน อี พี ที่ ตกแข่งกับน้องกัปตันนะครับนะครับวันนี้แล้วก็ขอบคุณนะครับสปอนเซอร์ใหญ่ใจดีของเรานะครับ ถ้าเราไปตกปลานะเราก็ต้องมีน้ำใช่ไหมลูก แล้วก็ เปิดเลย เรามาชนกันหน่อยดิ อ่าชนหน่อยใครชนะ เป็นเทพแห่งการตกปลานะวันนี้ โอเคเดี๋ยว
Yes!
ดื่มน้ำโค้กให้ชื่นใจแล้วไปเจอกัน อี พี สองเลยเนาะโอเคครับวันนี้ อี พี นี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบาย